สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ ก็โบได้ค้นมา ค้นหาวิธีลดน้ำหนัก ที่จะไม่ส่งผลเสียต่อลูกเรา เพราะลูกเราดื่มนมจากเรานะคะ ก็ไปค้นพบมาว่า ขิงค่ะ บำรุงน้ำนมด้วย แล้วก็ลดน้ำหนักด้วยนะคะ สรรพคุณเยอะมาก ไม่อยากจะอธิบาย เยอะจริงๆ แล้วนี้วันนั้นโบไป โบ จะเป็นขิงสดหรือว่าอะไรก็ได้ แต่โบตอนแรกโบกินขิงสด แล้วทีนี้โบขี้เกียจที่จะมา อุ่นแล้วก็ กินอุ่นอยู่เงี้ย คือเบื่อค่ะ ก็คือเราเราต้มน้ำร้อนแล้วเราชงเลยดีกว่า เราก็เลยไปซื้อแบบผงมา วันนั้นไปเจอ เขาจัดบูธชงชิมของยี่ห้อนี้ค่ะ กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งจะมีสี่ซอง กล่องหนึ่งจะมีสี่ซอง แค่เนี้ย สี่ซอง ซองแบบนี้ค่ะ ซองเป็นแบบนี้นะ โอเคนะคะ ก็คืออันนี้จะหวานหน่อย ไม่ค่อยเผ็ด แต่ว่าโบซื้อยกแพ็คมันแถมแก้วก็เลยได้ซื้อมากิน น้ำหนักลดไปจริงๆนะคะ ไม่ได้โกหก คือกินหมดสี่ สี่กล่องเนี้ยค่ะ สี่กล่อง สี่กล่องนี้ใช่ไหม กล่องละสี่ซอง โอเคไหมคะ ก็คือสิบหกซอง กินหมดไปแล้ว น้ำหนักลดลงสองกิโล วันละสองซองนะคะ หรือว่าจะวันละสามหลังอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่ง เป็นของกิฟฟารีน ชื่อ ตัวนี้นะคะ ชื่อ นี่ของกิฟฟารีน อันนี้กินดีนะคะ อันนี้เผ็ด โบชอบมาก มันเพราะว่ามันไม่หวานมาก มันไม่มีน้ำตาลเยอะเหมือนตัวเมื่อกี้นะคะ ก็คืออันนี้จะมีกล่องหนึ่งจะมีสิบซอง กล่องนึงจะมีสิบซอง กล่องนึงจะมีสิบซอง เนี่ยค่ะซองเป็นแบบนี้ ชื่อ อ่าซองแบบนี้ แต่ชงอันนี้ให้กินเลยกัน ชงอันนี้ให้ชิมเลยแล้วกัน อันนี้น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อน น้ำร้อน ประมาณ ประมาณร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แก้วหนึ่ง นี่ค่ะ ชงแบบนี้นะคะ โบเพิ่งจะกินข้าวเสร็จนะคะ กินหลังอาหารจะดีมาก นี่นะคะ คน ร้อนอยู่นะ คนคนให้ละเอียด ให้คนให้แตกออกจากกันละลายออกจากกันนะคะ ร้อน อร่อยมาก เผ็ดนิดๆ แต่ถ้าตัวนี้จะออกหวาน แล้วเป็นเจ้าตัวเนี้ยจะออกหวาน แต่ว่าของกิฟฟารีนจะออกเผ็ดนะคะ ก็คือ มาบอกให้ฟังว่าเรื่องน้ำหนักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีการ เปิดเผยการดีท็อก ที่ไม่ส่งผลเสียต่อ ลูกที่เรากินนมเรานะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วมาบอกสิ่งดีการลดน้ำหนักนะคะ ที่ไม่ทำลายสุขภาพแถมยังบำรุงร่างกายให้ หน้าเรามีเลือดฝาดเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ บ๊ายบาย